สวัสดีค่ะพี่ขวัญ KNCrazy ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าทุกแร่นะคะจะถูก random ค่ะทุกคน ก็คือสมมุตินะคะ เราขุดถ่านเราก็อาจจะไม่ได้ถ่าน อาจจะได้เป็นแร่อื่นนะคะทุกคน ก็ภารกิจของพี่ขวัญนะคะ ก็คือ craft เสื้อเพชรแล้วก็ดาบเพชรให้ได้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะพี่ขวัญจะสามารถทำภารกิจในวันนี้สำเร็จหรือเปล่านะคะทุกคน โอเค ไปค่ะ เราไปเริ่มตัดไม้กันดีกว่านะคะ ตัดไม้ก่อนนะ อุ๊ย น้องแกะ อืม เห็นน้องแกะแล้วรู้สึกหิวค่ะทุกคน อยากกินสเต็กแกะ <laughs> เดี๋ยวตัดไม้ก่อน ขอไม้ก่อนนะ มาเร็วครับ ผมต้องการไม้ครับ ผมจะดวงดีหรือเปล่าประเด็นน่ะ คือแบบ ถ้าเกิดเราแบบขุดถ่านนะคะ เราได้เป็นเพชร คือแบบจะเป็นอะไรที่แบบโชคดีสุดๆเลยนะทุกคน <laughs> จะเป็นอะไรที่โชคดีมากนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถได้หรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำที่ขุดเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอทำขวานตัดไม้อีกสักหน่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเผื่อแบบเราลงถ้ำแบบนานๆนะคะทุกคน จะได้ไม่ต้องวิ่งกลับขึ้นมาอีกนะคะ อุ๊ย มีน้องไก่ด้วย กินสเต็กไก่ดีไหม ไม่เอาเราจะกินสเต็กแกะ อืม ขอไม้อีกนิดนึง โอเคพอละ ไม้น่าจะเยอะแล้วค่ะทุกคน เราไปฆ่าแกะดีกว่า จะกินสเต็กแกะซะหน่อยนะวันนี้ ขอโทษนะ ขอโทษนะ โอเค มีอีกไหม อู้ แถวนี้มีค่ะ มีแกะเพียบเลย ยาฮู นี่แน่ อุ้ยเออ ขอสเต็ก อืม ฉันจะกินสเต็กเนื้อพวกแกมันช่าง อืม น่าอร่อยจังเลยน่ะ เออ เออ โอเคค่ะทุกคนไป เราต้องหาถ้ำลงละ วู้ฮู้ นี่แหละที่เราต้องการ มีถ่านให้เราด้วยล่ะ อืม พร้อมบอกเลย โอ้ นี่ไงทุกคน ขุดถ่านมาได้ emerald นะคะ <laughs> ลืมไปเลยว่ามันสุ่มนี่หว่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะอัปเกรดที่ขุดเราก่อนแล้วกันนะคะ อัปเกรดเป็น ที่ขุดหินนะคะ ที่ขุดหินอย่างดี อะ ที่ขุดหินอย่างดีมา ขุดถ่านนี้จะได้เป็น redstone ค่ะ เอามาทำอะไรเนี่ย redstone โอ้ ไม่ได้ต้องการ ตอนเนี้ยเริ่มรู้สึกว่าต้องการถ่านแล้วล่ะทุกคน อะ เดี๋ยวพี่จะทำเตาเผา เก็บโต๊ะค้ามาด้วยค่ะ เฮ้ย ข้างล่างมี iron ค่ะทุกคน มีแร่ iron ขุด iron มาจะได้อะไรคะทุกคน โอ้ ได้เพชร โอเค โอ้ย อันนี้ได้ lapis ค่ะ ขุดมาค่ะ อันนี้ได้อะไร ถ่านค่ะ เอ้ย อันนี้ได้ทอง อือหือ สุ่มไว้หมด อุ้ย ได้เพชรอีกแล้ว อุ้ย ทุกคน ได้ดาบเพชรแล้ว เฮ้ย ภารกิจของเรา โอ้โห ได้แม้กระทั่ง Netherite Scrap เลยนะคะทุกคน โอ้โห โอ้โห ขอลงไปข้างล่าง โอ้โห ตรงนี้แอบดูน่ากลัว ขอ ขอทำ torch ก่อนแล้วกันนะ ไม่ได้ไม่ได้มันดูน่ากลัวเกินไป มันมืดตื้อๆโอเค ปัก torch ก่อน เดี๋ยว monster เกิดนะคะทุกคน อุ้ย แถวนี้แร่เยอะเลยอ่ะทุกคน เฮ้ย ก็ขุดดิครับ จังหวะเนี้ย อุ้ย โอ้โห สุ่มมา ได้อะไรบ้างครับเนี่ย ขอเพชรครับ อืม emerald มาค่ะ อุ้ย emerald สองอันติด อุ้ย ขอเพชร ขอเพชร เพชรไม่มาเลยอ่ะ โอ้โห กองนี้คือเพชรไม่มาเลยทุกคน ขุดถ่านดูสิอ่ะขุดถ่านอืมได้ทองได้ทองอะไรครับเนี่ยโอ้โหขอเพชรขอเพชรโอ้โหรู้สึกว่าเพชรจะมีโอกาส drop ยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนดูดิมัน drop แต่ของเกลือมาทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โหมีแต่ทอง มีแต่ทองแล้วมีแต่ทอง เอ้ยต้องการเพชรอ่ะทำไมไม่ได้เพชรอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเอ่อเผา เผานี่เผา iron ก่อนแล้วกันนะขุดถ่านตรงนี้ต้องได้เพชรนะอุ้ยนั่นไงได้เพชรมาแล้วค่ะทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเรา craft อย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะก็คือดาบเพชรนั่นเองนะคะทุกคนนี่เราได้ดาบเพชรแล้วจ้า โอ้โหโคตรจะเฟี้ยวอ่ะทุกคนได้ดาบเพชรแล้วเห็นปะเฮ้ยโคตรจะเท่เฮ้ยเหมือนมี monster มี monster แถวนี้ ไม่ไฟหรอกเอาจริงขุดต่อดีกว่าอืมเป็นการขุดแร่ที่สนุกมากเลยอะทุกคน <laughs> สุ่มดิเป็นการลุ้นดวงในชีวิตด้วยนะคะว่าแบบดวงดีหรือเปล่าเฮ้ยเพชรไม่มาเลยอะเพชรไม่มาเลยอะต่อไปเราต้อง craft เสื้อนะคะเพชรไม่มาเลยทุกคนได้โอ้ยนี่ไงมาแล้วหนึ่งเมตร อืมมาดิครับเพชรมาดิครับโอ้โหเพชรไม่มาโอ้โหโหลาพิษอืมมาแล้วเพชรมาแล้วเพชรมาแล้วอืมขุดครับขุดครับขุดครับเอ้ยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปอัปเกรดเป็นที่ขุดก่อน ที่ขุด iron ที่ขุด iron จะได้ขุดไวนะคะ ไหนเตาเผาเราอยู่ไหนอยู่นู่นโอเคเออเอาเผาไปนะครับขออัปเกรดนิดนึงเอา iron มาครับแล้วเราก็จะมาอัปเกรดกันดีกว่านะคะทุกคนนี่เป็นที่ขุด iron นั่นเองนะคะแล้วก็เผาอาหารด้วยตอนนี้เริ่มหิวละโอ้ยจะได้กินสเต็กเนื้อแกะแล้วค่ะทุกคนโอเคลองขุดตรงนี้ดูนะคะจะได้เพชรหรือเปล่าอู้ emerald อืมไม่เอาจะเอาเพชรจะเอาแค่เพชรอย่างเดียวเลยอะจริงๆ emerald ก็ไม่อยากได้อะตอนเนี้ยโอ้ยทำไมไม่ได้เพชรล่ะหืมโอเคลงมาขุดข้างล่างนะคะถ่านเยอะมากอืมขุดได้ถ่านขุดได้ถ่านรอบนี้ ขอเพชรหน่อยอุ้ยได้แล้วได้เพชรแล้วเฮ้ยเฮ้ยขุดต่อค่ะทุกคนมีแร่ขุดต่ออุ้ยได้เพชรมาอ่า โอ้โห น่าจะแป๊บเดียวนะคะทุกคนสำหรับชุดเกราะเพชรของเรานั่นเองนะอุ้ยโอเคแถวนี้คือ <laughs> แร่หายหมดแล้วอุ้ยแร่หายหมดแล้วนะแถวนี้โอเคทุกคน สเต็กเนื้อแกะน่ากิน อ่า อร่อย อร่อยมากอร่อยมากอร่อยสุดๆไปเลยนะครับทอชเพิ่มอีกสักหน่อยตอนนี้เราได้เพชรมาห้าเม็ดนะคะทุกคนค่ะอีกสามเม็ดค่ะทุกคนเราถึงจะได้เป็นชุดเกราะเพชรนั่นเองนะคะเกือบได้ละอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะย้ายที่กันนิดนึงขุดขุดขุดย้ายที่หุ้ยเราจะเริ่มลงไปสำรวจข้างล่างเลยทุกคนตรงนี้มี iron ขุดก่อนขุดมาสุ่มสุ่มมาครับขอเพชรครับโอ้ยไม่ได้เพชรค่ะทุกคนไม่ได้เพชรว้ายว้ายมัน monster ก็มาดิก็มาดิแมงมุมหมอไม่กลัวหรอกนะหืมทางนี้ทางนี้ไปแล้วมีแร่อะเป่าทางนี้มีแร่นะคะทุกคนมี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 ขุดตรงนี้นะคะเป็นแร่ copper นะคะอุ้ยแล้วก็ได้ถ่านด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยขุดถ่านได้เพชรอืมสองเม็ดติดอืมสามเม็ดติดอืมเฮ้ยเหมือนว่าเราก็เฮ้ย ผ่านแล้วดิทุกคนภารกิจเราอะภารกิจเราแค่ craft ชุดเกราะเพชรนะคะเฮ้ยโชคดีเกินน่ะบอกเลยไวมากคือตอนแรกพี่ขวัญคิดว่าแบบมันจะมีโอกาสแบบสุ่มได้ยากกว่านี้เอ๊ะหรือว่าวันนี้เราดวงดีเราอาจจะดวงดีก็ได้มั้งเนี่ยทุกคนดูดิเดินเข้ามาในถ้ำก็คือแบบแร่เยอะมากเลยอะขุดแบบชิลๆเลยอะอะเดี๋ยวลองดูนะคะพี่ขวัญจะเพิ่มเป็นทำทั้งตัวแล้วกันนะ <laughs> ทำชุดเกราะทั้งตัวดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่าหืมสบายคือบอกเลยว่าเพชรเหรอไม่ต้องหาหรอกจริงขุดถ่านเอาก็ได้ <laughs> ขุดถ่านขุด copper ก็รวยแล้วจริงพอพูดปุ๊บว่ามัน drop ง่ายมันไม่ drop เลยอะทุกคนพอพูดว่ามัน drop ง่ายมันไม่ drop เลยอะเพชรอะตอนนี้คือแบบได้แต่แร่อย่างอื่นมาเต็มตัวแล้วนะเนี่ยขอเก็บ torch ประหยัดนิดนึงของมันต้องใช้ไปทางนี้แล้วกันครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปทางนี้โหลงมาทางนี้ก็ยังมีแร่อีกนะคะทุกคนโอเคงั้นเรา craft เอ่อเสื้อเกราะเพชรก่อนเลยแล้วกันนะคะนี่ได้มาแล้วใส่เลยนะจ๊ะสวยใสอะบอกเลยเนี่ยภารกิจของเราในวันนี้ก็คือสำเร็จแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าพี่ขวัญจะหาเพชรแล้วก็ทำชุดให้มันครบเซตเลยแล้วกันนะคะไหนๆก็แบบเหมือนจะง่ายแล้วทุกคนมาอุ้ยอ่า drop มาแล้วครับเพชรมาแล้วครับอ่าตอนนี้ได้รองเท้านะคะทุกคนครับรองเท้าเลยค่ะแล้วก็ใส่เลยไปเราจะลงไปเรื่อยๆนะคะหาเพชรให้ครบนะนะเจอถ่านอีกแล้วอ่ะทุกคนเห็นปะดวงโคตรจะดีเลยอ่ะมันง่ายมากเลยนะเนี่ยแต่ไม่ drop เพชรเลยอ่ะ <laughs> แต่ไม่ drop เพชรเลยอ่ะขุดมาได้แต่แร่อื่นอุ้ยได้เพชรมาหนึ่งเม็ดได้เพชรมาสองเม็ดค่ะทุกคนกองเบลเลอร์ได้เพชรมาสองเม็ดเนี่ยอุ้ยตรงนี้เจอ iron อีกอืมถ้ำนี้นี่แร่เยอะจริงๆเลยนะอุ้ยได้เพชรอีกหนึ่งเม็ดอ่าไปต่อครับไปต่ออุ้ยเจอถ่านเจอถ่านขุดถ่านไม่ได้ถ่านขอเพชรโอเคเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดตอนนี้เราขาดกางเกงแล้วก็หมวกนะคะทุกคนอุ้ยได้เพชรอีกแล้วดีจุงอู้เพชรอีกหนึ่งเม็ดอุ้ยเพชรอีกอืมมาอีกไหมมาอีกไหมเพชรอืมมาอีกค่ะคือตอนนี้คือถ่านเยอะมากอุ้ยรวยแล้วรวยแล้วรวยเกินอ่ะครับน้องๆโอ้ยเจอกรง spawn แต่ว่าทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จุงแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำโล่นะคะทุกคนทำโล่ไว้ป้องกันนิดนึงเฮ้ยตอนนี้ครับกางเกงได้แล้วค่ะโอเคกางเกงเพชรมาแล้วนี่หูยเกือบเต็มตัวมามาดิครับเหมือนกวนน่ะพวกซอมบี้ทั้งหลายก็มาดิครับอ่าอ่าอ่านี่แน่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 อุ้ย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 โดนโดนตีโดนตีอะไรครับอะไรครับขอลายเซ็นเหรอขอลายเซ็นเหรอเฮ้ยมันก็เกิดมาเรื่อยๆทุกคนพอชไปปักแล้วล่ะนะปักก่อน <gasps> ปลอดภัยได้อ่านมาแล้วก็ saddle มานะคะแล้วแผ่นซีดีแล้วก็ถ่านแล้วก็เนื้อซอมบี้นั่นเองนะเนื้อซอมบี้เราไม่เก็บวู้แอปเปิลทองแผ่น ซีดีถ่านแล้วก็ gunpowder แล้วก็เมล็ดบีทรูทครับทุกคนโอ้โอ้มาจากไหนเนี่ยแกมาจากไหนฉันปัก torch แล้วแกมาจากไหนอ๋อตรงนี้มันมืดใช่ไหมอ่าตอนนี้มันน่าจะมืดนะทุกคนขอทำ torch เพิ่มก่อนโอ้โหตอนนี้คือแร่ในตัวเราเยอะมากเลยอะแบบไวมากทุกคนเป็นการหาเพชรแบบไวมากๆเลยนะคะจะได้เพชรเพิ่มหรือเปล่าอุ้ยได้ค่ะได้มาหนึ่งเม็ดเราจะต้องทำหมวกเพชรอุ้ยได้เพชรอีกแล้วโหแต่คือแร่อย่างอื่นคือเต็มตัวแล้วอะทุกคนดูดิโอ้ลาพีชคือเยอะมากโอ้โหของเต็มตัวของเต็มตัวนะจะบอกให้อุ๊ยโต๊ะครับเราใช่ไหมเอ้ยนี่ไงเพชรเราครบแล้วค่ะทุกคนขาหมวกนี่ได้หมวกเพชรแล้วจ้าแล้วก็ใส่เลยโอ้โหครบเซตแบบงงๆอ่ะเอาจริงนี่เป็นไงทุกคนแป๊บเดียวเองอ่ะในการแบบหาเพชรอ่ะทุกคนโอ้เป็นไงโคตรสุดยอดเลยค่ะทุกคนแร่ทุกอย่างนะคะจะถูกแรนดอมนั่นเองสุดยอดไปเลยวู้ฮู้ภารกิจของเราในวันนี้ก็สำเร็จนะคะทุกคนโอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ